เวลาที่เรานั้นอยากที่จะรู้จักใครสักคน ไม่ว่าจะรู้จักแบบเป็นเพื่อน หรืออยากจะเลือกเข้ามาเป็นคู่ชีวิต ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีเกณฑ์การเลือกที่แตกต่างกันไป อยู่ที่ว่าคุณต้องการอะไรหรือว่าคนแบบไหน แต่ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบคนที่มีพร้อมทุกด้าน คนที่เรียกว่าเจริญทั้งภายในและภายนอก นี่ก็อาจจะเป็นบางวิธีที่คุณอาจจะลองนำไปพิจารณาใช้ดูได้ 1. บุคลิกและการแต่งตัวแน่นอนว่าคงปฏิเสธไม่ได้ว่าใครๆ ต่างก็ชอบคนที่ดูดี แต่งตัวดีกันทั้งนั้น เพราะมันเป็นสิ่งแรกที่เราเห็น และมันแสดงให้เห็นว่าเขาใส่ใจตัวเองมากแค่ไหน ให้เกียรติคนที่มองมาทางเขามากแค่ไหน หากคุณไม่เชื่อลองไปสังเกตดูได้เลย เดทแรก คนเรามักจะทำตัวให้ดูดีที่สุด เพราะเขาแคร์มากว่าคู่เดทอาจจะไม่ชอบเขาถ้าเขาไม่ทำตัวเองให้ดูดีแต่นี้ก็เป็นเพียงด่านแรกมันยังไม่พอ แต่ถ้าหากว่าใครที่ด่านแรกก็ยังไม่ผ่าน ไม่ต้องพูดถึงด่านต่อไป เพราะคุณอาจกำลังทำข้ามขั้น 2. เวลาที่เขาอยู่กับเพื่อนและครอบครัว คนส่วนมากมักจะมาตายที่ด่านนี้เพราะคิดว่ามันที่สุดแล้ว แน่นอนว่าคนที่ทำตัวไม่น่ารักกับเพื่อนและคนในครอบครัว ถ้าคุณได้เห็นคงไม่เลือกแน่นอน แต่คุณก็อย่าลืมว่าการที่เรามีความรักให้เพื่อนและคนในครอบครัวมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาสามัญมาก เพราะฉะนั้นหากคุณจะเลือกเขา เพราะแค่นั้นมันก็ไม่แน่ว่าคุณจะได้คนที่คุณต้องการเสมอไป เพราะคุณอาจไปขี้ตั๋วเอาเองว่าหากคุณเป็นคนในครอบครัวของเขา เขาจะต้องดีและรักเราแน่ๆ อันที่จริงมันก็มีส่วน แต่มันยังไม่พอ 3. ให้คุณดูว่าเขาปฏิบัติอย่างไรกับคนอื่น โดยเฉพาะกับคนที่มีฐานะด้อยกว่าเขา อันนี้ต้องให้คุณคอยสังเกตเรื่อยๆนะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะกำลังเจอละครสดบัลลังก์เมฆก็เป็นได้ ให้คุณดูเวลาที่เขาพูดสื่อสารกับคนเหล่านั้น เขาใช้คำพูดแบบไหน ให้เกียรติคนอื่นๆ และคนที่เขาไม่รู้จักหรือเปล่า 4. ดูให้ครบทุกอารมณ์ก่อนตัดสินใจ ข้อนี้สำคัญมาก คุณจำเป็นที่จะต้องดูเขาให้เห็นทุกอารมณ์ เวลาเขาโกรธ เศร้า สุข ทุกอารมณ์ที่ไม่ใช่อารมณ์ที่นิ่งปกติ แล้วคุณจะได้เห็นปัญญาของเขา เห็นความมีสติ เพราะถ้าหากเขาไม่สามารถที่จะทำข้อนี้ได้ดี นั่นอาจหมายความได้ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดคุณอาจไม่รู้จักเขาเลยก็เป็นได้ แต่ไม่ว่ายังไงทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก ไม่มีดีหรือไม่ดี ผิดหรือว่าถูก มีแต่ว่าคนสองคนหรืออาจมากกว่านั้น รู้สึกว่ามันมีความสุข และมันโอเคสำหรับทุกคน นั่นมันก็ถือว่าเพียงพอแล้ว